ละครของเราที่บอกว่าสนุกเพราะว่ารวมหลากหลายรสชาติ
ไว้ในเรื่องเดียวกัน
ในเรื่องเดียวกันนะครับ ผีก็มีครับคือไม่ถึงขนาดผีแบบโหดร้ายเนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์ที่ฝังจิตฝังใจ
เรื่องอะไร เป็นเรื่องของ อ๋อ
แล้วเกิดการตายวิญญาณก็เลยฝังแค้น
วิญญาณโอ้
แน่นกลับเข้าไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นเรื่องราวของโอ้ขนาดนั้นเลย <laughs> เรื่องราวของความรักเข้าไปอีก
อ่ะ เกี่ยวกับวิญญาณเหรออ่าแล้วก็
อ่าแล้วเกี่ยวกับวิญญาณแสดงว่ามันก็มีความรักผูกพัน
อ่า
แล้วก็มีเรื่องราวของดนตรีเท้าไฟ
โอ้
นักเต้น
เอ๊ะมันรวมกันได้ไง
ก็เป็นวิญญาณความรักนักเต้น
ตายเอาดู
ชา
ชีวิตนี้ผมเกิดมาเพื่อเต้นครับ ทุกอย่างคือการพลิ้วไหว ยามเหนื่อยก็เป๊ปซี่ <laughs> จะกินน้ำ ทุกวันนี้ผมได้รับฉายานามว่านักเต้นเท้าไฟ เต้นเวทีไหน เวทีนั้นไฟไหม้หมด รองเท้าคู่นี้ผมชอบมากเลยจิตใจและวิญญาณผมจะถูกถ่ายเทไปที่รองเท้าแฟนผมหรือเมียผมทุกวันเนี่ยไม่เคยยอมรับอาชีพนี้เลย พยายามบอกกับเธอให้เข้าใจแล้วเมียผมชื่อว่าปริมเปรมอยู่อยู่กับเธอก็มาหลายปี ท้องแล้ว ปริม พี่บอกปริมกี่ครั้งแล้ว ว่าตอนพี่กำลังเต้นอยู่ พี่ไม่อยากให้เธอมาเลยปริม พี่ก็รู้ว่าเธอเนี่ยไม่ชอบอาชีพของพี่แต่อาชีพเนี้ยพี่รักนะปริม
พี่ไม่ต้องพูดเลยมาก ฉันจะมาวันนี้วันเดียว
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้ว ฉันจะเลิกกับพี่ ฉันจะไม่มีผัวใหม่ ฉันเกลียดพี่จริงๆเลย ฉันถามพี่จริงๆอะ
อะไร
ในใจพี่มีฉันอยู่บ้างไหม
ไม่รู้
ฉันเบื่อพี่มากเลยยืนยืนเงี้ยฉันยังไม่โกรธคิดดูดิพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย นอนนอนกันอยู่ข้างบ้านเปิดวิทยุตีสองมันลุกขึ้นเต้นอะ รักได้แหละจริงจัง
ก็มันคืออาชีพของพี่ มันเปรียบเสมือนเลือดของพี่การเต้นปริ่มพี่ขอร้องอย่าไปเลยนะ
ไม่
ชีวิตพี่มีสองอย่างมีการเต้นก็คือปริ่มนี่เองและลูกของเราคือโซ่ทองคล้องใจปริ่ม
พี่ใจดำกับฉันเกินไปใจดำใจดำใจดำทำไมใครให้ใจดำคะ ได้หน่อยเดียว
พี่ขอร้องแล้วปริ่มอย่าไปจากพี่เลยปริ่ม
ฉันไม่อยู่แล้วพี่ฉันลาแล้วพี่
ปริ่ม
อ้าว
อย่าไปเลย ปริ่ม
อายุแฮมนอตติ้ง เปียก
ปริ่ม เฮ้ย ไปแล้ว ปริ่ม ปริ่ม โอ้ชีวิต ชีวิตนักเต้นมันมีแต่ความสุข แต่ชีวิตครอบครัวมีแต่ความทุกข์ อยู่ไปก็ไร้ค่าแล้ว รองเท้าคู่นี้ ยอมตายตรงนี้ดีกว่า ผมจะปิดชีวิตตัวเอง และจะถอดวิญญาณสิงสถิตอยู่ในรองเท้าคู่นี้ จะยิงข้อมือตัวเองให้เลือดไหลไม่หยุด ยิงโอ้โหยิง โอ้โหนี่มีระเบิดด้วยเหรอเนี่ย ตายแล้ว ฉันตายแล้ว วิญญาณฉันจะสิงกับรองเท้าคู่นี้ลาก่อน
ยี่สิบปีผ่านไป
เป็นไงแก๊งของผมฮ่าเด็กฮิปฮอปฮิปฮอป อันนี้ว่าเปรี้ยวแล้วนี่อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยว ไม่ใช่การไม่ใช่การแต่งตัวเปรี้ยวนะกินตัวเปรี้ยวเปรี้ยว เฮ้ยเดี๋ยวซ้อมหน่อยเว้ย นี่ตั้งแต่เมื่อวานถูกเตะเขานี่ยังไม่หายเคล็ดเลยเนี่ย เดี๋ยวซ้อมฮิปฮอปเว้ยเพราะเราจะประชันเว้ยเวทีนี้เราต้องได้แชมป์รู้เปล่าฮิปฮอปหน่อยน้องฮิปฮอปโชว์หน่อยฮิปฮอป พร้อมกันพร้อมกัน
โอ้ ชัดเลย ไอ้นี่แน่ๆที่เป็นคู่แข่งของเรา เราไปดูมันใกล้ๆ โอ้ การเต้นมันพลิ้วมาก ลักษณะการโยกมือโยกไม้มัน ลีลาไม่ธรรมดาเลยคู่แข่งเราเนี่ย เฮ้ย ทำหน้าลิงได้ด้วย เฮ้ยใครเอ้ย เห็นเหรอเนี่ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันมาแอบดูลีลาเธอหมดแล้ว มีเท่านี้เองเหรอลีลาการเต้นของเธอฉันคือคู่แข่งตัวสำคัญของเธอ
เฮ้ย อ๋อนี่แอบมาดูใช่ไหม แต่วันนี้ไหนแกมาแล้วขอชมฝีมือแกสักหน่อยสิ
ฉันกลัววันนี้เธอจะกลับไปตายนะสิ เธอจะเอาจังหวะอะไรเธอบอกฉันมาเลย
ลองโซนที่โซน
โซน
โซน ไอ้นี่มันร้ายมันเต้นท่าเรือหางยาวได้
เฮ้ยนี่มันรู้ได้ยังไงเนี่ย
อันนี้คือขั้นพื้นฐาน แต่ฉันบอกแกตรงๆว่าถ้วยใบนี้เป็นของฉันแน่เพราะแกไม่มีสิทธิ์จะขึ้นเต้น
เอ้า ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ อะไร
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เขาถามอะไร
อะไร เป็นไง
เอ้า
นี่คือทีมงานของฉัน
ไม่ได้มีอะไรเหรอ
ฉันจะก่อนที่ฉันจะเต้นให้แกดูเป็นขวัญตาฉันอยากให้ดูเด็กฉันสักหน่อยนึง
โอ้จะดูทำไมรูปร่างไม่น่าดู
พอ ถามจริงๆเหรอ แกว่าฉันสมควรเลี้ยงมันไหม
ไม่สมควรเลี้ยงทั้งแกและทั้งมันด้วยแหละ
ไอ้พวกเนี้ยเต้นไม่เก่งหรอกแต่เฮ้ย
ใครอ่ะ ใครอ้าวทำไม
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเรียกเขาเรียกเฮ้ยอะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยไป
อย่าคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห
โอ้ยมึงยังจะสู้กันเนี่ยฮะ อย่าอย่า อย่าคิดมาแข่งกับฉัน โอ้ยยืนดูกันช่วย ไอ้สู้ไอ้ไอ้อะไรเฮ้ยอะไร
ไม่รู้มัน
จำไว้อย่า
ลากไป
อ่ะอ่ะ เฮ้ย มึงจะเชื่อมันทำไม จับมันไว้
ไป
ซ้อมมัน จำไว้ อย่าคิดแข่งกับฉัน
ไป ยังอยู่
พวกเรา โกหม
มันเตะขาเดี้ยงแล้วจะไปแข่งกับมันยังไง มีทางเดียว อาจารย์ครับอาจารย์
ฉันนึกแล้ว ว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่เจ้าอัปยศอบสูข้าเลยเตรียมการไว้ก่อน
อาจารย์รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ย
ขาเจ้าเดี้ยง
นี่อาจารย์รู้ได้ยังไงอะ
กูเห็นกูมองอยู่ตรงนี้ นี่คือรองเท้า ซึ่งจะทำให้เองเต้นไม่แพ้ใครในโลกนี้ ซึ่งเป็นรองเท้าของบรรพบุรุษของข้าถ้าใครได้ใส่รองเท้าคู่นี้แล้วล่ะก็ จะไม่มีทางแพ้
แสดงว่ารองเท้าคู่นี้ต้องวิเศษมาก
เอ็งไปเต้นที่ไหน
ๆอ่ะฮะ
รองเท้าคู่นี้ จะเป็นรองเท้านำโชคให้กับเจ้า และเป็นรองเท้าที่จะทำนำความชัยชนะ ให้กับเจ้า
อาจารย์พูดจริงๆนะเนี่ย
เป็นรองเท้าของ รองเท้าคู่นี้ จะนำพาเจ้าไปสู่ความชัยชนะรับเอาไป ชัยชนะจะอยู่คู่กับเจ้าเจ้าจะเป็นมือแดน
ฉันจะขอบคุณอาจารย์ แต่ข้าไม่บังอาจรับไว้ได้อาจารย์
เอาละพอละเอ็งไปซะ ไปทำการแข่งขัน
ถ้าฉันชนะขึ้นมาแล้วฉันจะลืมอาจารย์
เพื่อที่จะ เอาชัยชนะมาสู่โรงเรียนของเรา
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ไม่เป็นไรเอาละข้าขอไปพักผ่อนก่อน
ได้อาจารย์
จำเอาไว้รองเท้าคู่นี้จะนำความชัยชนะมาสู่เจ้าเอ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 า เจ้าจะไม่มีความปลาชัยไอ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 
อาจารย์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 
เจ้าจะนำความรุ่งเรืองมาสู่โรง
ว้าย แทบไม่เชื่อกับสายตาตัวเอง มันไม่น่าเป็นไปได้ ว้าย เอาละในเมื่ออาจารย์ให้ไว้เราจะเอาไปด้วยขอบใจมากอาจารย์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 
ไอ้ไอ้ไอ้
นี่มันยังได้ยินเลย
อนกอนกเราแต่งจนไม่เสร็จเราเสร็จเราเสร็จนะ
ว่าอะไรนะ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 
แต่งตัวยังไม่เสร็จอะเหตุอะเหตุอะเหตุ เสร็จแล้วแล้วแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาละ จะไปหาอาจารย์จะไปหาอาจารย์เราจะไปเต้นแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันตั๊กมยุราค่ะ
ผมปัญญานิรันดร์กุลครับ
เราสองคนก็มีความภูมิใจมากนะคะที่จัดการประกวดการแข่งขันเต้นมานะคะผู้สมัคร หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะคะ
ตอนนี้เหลือสองคน
ค่ะ มันไม่ไล่มาให้หมด
เหลือสองคนแล้ว
วันนี้มีผู้เข้าแข่งขันเหลือ
เหลือสองท่านที่ต้องมาชิงความเป็นหนึ่งกัน
จริงอะไรคะ
ชิงการเต้นซึ่งปีนี้จัดใหญ่กว่าทุกปี
ค่ะ
ท่านที่เข้ารอบท่านแรก
ใครคะอยาก
มิสเตอร์โจเซฟโจเซฟ
สวัสดีค่ะ
มารายการผิดแล้วครับ
ถูกแล้วครับมารายการถูกแล้วครับ
ผมผมมาประกวดการเต้นเวที คุณคุณปัญญา
ถูกต้องครับผมปัญญาครับ
มองแล้วเหมือนหมดปัญญา
คุณวันนี้คุณพกความมั่นใจมาสักเท่าไหร่ครับคุณมั่นใจว่าชนะคู่ต่อสู้
ด้วยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เดี๋ยวครับ
จริงๆแล้วความมั่นใจนี้มีทุกคนนะคะ
คือผมมางานนี้มั่นใจคิด
ฉันคิดว่าส่วนมากจะพูดอย่างนี้ทุกคนนะคะ
โอ้แล้วมันไม่อยู่ตรงกลางเราจะพูดตอนไหนมันเนี่ย
อาจารย์ให้คุณปัญญา
ถ้าคุณ
อ่ะไม่ตรงนี้ค่ะคุณปัญญาคะ
ถ้าคุณแพ้นี่คุณจะเสียใจไหมครับ
ไม่นะไม่อยู่ที่
นี่มันระดับพอดีเลยนะเนี่ย เล่นเลยดูด้วย
ครับ
มันเบิกไม่ได้
เออนะ
วันนี้คุณเจอคู่แข่งที่คุณจะต้องคิดว่าโอ้โหสมน้ำสมเนื้อ
ผมท้ามาทั่วประเทศไทยแล้วครับไม่มีใครสู้ผมได้เลยครับ
วิภาวิภา
ว่าอะไรวะ
วิภา ท่านี้ครับ เต้นยังไงไม่รู้เต้นถ้ารองเท้าหูหูหูบิดเลย
เฮ้ยเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยอย่างนี้จะประกวดได้เหรอครับ
เขาโชว์กันที่การเต้นครับ
อ้าว
เราประกวดเต้นค่ะไม่ได้ประกวดรองเท้าค่ะ
ดูที่การเต้นนะคุณ
เป็น
จับฉลากได้ยังคะใครโชว์ก่อน
โชว์
จาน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 
อาจารย์จะอยู่เคียงข้างเจ้าเอาเอาเอา
ฉันมั่นใจว่าอาจารย์จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ
อ่ะโชว์ก่อนเลย
จังหวะแรก
จังหวะอะไร
จังหวะอะไรครับ
ดัน
<laughs> งงกันหมดเลย
ค่ะ
ทางบ้านก็งง
กระดานกระดานโต้คลื่น ไอ้ที่กระโดดนี่คลื่นตีครับ
อ๋ออ๋อ
คุณแพ้ละ ทางนี้คุณแพ้ละ
ผมก็มีอะไรมาเกทับอีกครับผม
เฮ้ย
นี่มันท่าสุดยอดแล้ว
นี่แค่กระดานโต้คือครับ
ครับ
ผมครับ
เดี๋ยวครับ อะไรครับ
คนตกน้ำครับ
อ๋อเล่นเล่นกระดานเมื่อกี้เล่นกระดานเมื่อกี้ตกน้ำ
เฮ้ยงั้นผมขอต่อได้ไหมครับ
อะไรฮะ
ผมขอต่อเลยครับ
พร้อม อะไรครับ
ผมช่วยมันเมื่อกี้เนี่ยมันตกน้ำ
เสร็จเลย
เรียบร้อยครับ
แพ้แล้ว
ถือว่าผมชนะนะครับ
ชนะเลย
แพ้แล้วอย่างเงี้ย
ต่อไปนี้คือท่าตัดสินท่าไม้ตายนะครับ
ค่ะ
อ้าว
ผมขอเปลี่ยนรองเท้าได้ไหมครับ
แหม
ก็ได้
มันมันเกี่ยวกับรองเท้าเหรอ
ได้อยู่แล้ว
ครับผมอะไรรองเท้าอาจารย์เหรอ
เท้าอาจารย์ ฉันไม่กลัวหรอกอาจารย์จะอยู่ใกล้ฉันเสมอ
ถูกต้องอ๋องอ๋องอ๋อง
เฮ้ย เปลี่ยนตัวแล้ว
รองเท้าคู่นี้ผมจัดเตรียมเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เฮ้ยมัน
ไหน
นี่คือรองเท้าของจริงเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ที่แกใส่มันของปลอม มารองเท้าแตะธรรมดา
คงเป็นไปไม่ได้
เฮ้ย
รองเท้าคู่นี้ ต้องคู่กับคนที่มีบารมีเท่านั้นถึงจะใส่ได้
เป็นรองเท้าแชมป์
ผมว่า
คุณไม่มีทางที่จะใส่ได้
แล้วคุณจะรู้ว่าใครคือเจ้าของ
ลองใส่ดู
นะพอดีเลยไหมล่ะ
คุณผู้ชมครับ
แกคงจะตกใจที่ท่า
รองเท้าศักดิ์สิทธิ์ครับ มันกำลังเดินไปหาเจ้าของตัวจริงโอ้โห
เฮ้ย
อ่ะมันเดินได้จริงๆครับ
เหมือน
ใครเป็นเจ้าของตัวจริงจะใส่ไม่ได้พอดีเห็นแล้วอาจไม่เชื่อสายตาครับ
อาจารย์
เฮ้ยบอกแล้ว
มันมุ่งหน้าไปหาเจ้าของแล้วครับ
ว่าคนที่จะใส่ได้ต้องเป็นคนมีบารมีมันจะไปหาเจ้าของของมัน
ใครใส่ได้นั้นคือราชานักเต้นซึ่งเป็นเจ้าของตัวจริง
เฮ้ยฉันคือเจ้าของกลับมา
ไม่ใช่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับคุณผู้ชม
เราขึ้น
เอาล่ะ
เลี้ยวละ
มันมุ่งหน้าไปแล้วครับ
มันเลี้ยวละ
ไหลเจ้าของไปไหนอะ
ใครจะเป็นเจ้าของตัวจริงติดตามอย่ากระพริบตาครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วใครเป็นเจ้าของอะ
ฉันเจ้าของเนี่ยมาหาฉันมา
ไปแล้ว
เฮ้ย
คุณเท่งพยายามจะใส่ครับแต่มันไม่ยอมครับมันมุ่งหน้าไปหาคุณปัญญาอันแน่อย่าบอกนะครับคืนนี้คุณปัญญาจะโชว์สเต็ป
เฮ้ย คนที่เป็นเจ้าของ ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกที่โดดเด่น
ใครอะ
อาจารย์ ขอเชิญด้านหน้า นี่คือเจ้าของตัวจริง
แล้วหวยก็มาออกที่คุณตู้ดิเรกครับ
เจ้าของตัวจริงเขาต้องเต้นเก่ง
แหมโง่แล้วกันด้านนู้นก็มีออก
แม่ไม่เสียแรงเป็นนักเต้นรุ่นเก่าครับออกธรรมดาก็ไม่ได้ต้องเอาซะหนึ่งมุก
อ้าวคนที่คู่ควรที่จะใส่รองเท้าแบบนี้ต้องเป็นอาจารย์ดิเรกเท่านั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ขนาดคุณหม่ำเรียกอาจารย์นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่ครับ
อาจารย์ใส่เลย
น้องๆหนูๆอาจจะไม่รู้จัก
ใส่เข้าไป
แต่ถ้าเป็นแฟนเพลงรุ่นเก่าแล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าของเสียงเพลงสาวบางโพคนนี้ครับยุค แปดสิบ แล้วก็เป็นยุคของเขาทีเดียว
อ้าว
อ้าวล่วงเลย
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
พังเลย
อะไรกันวะเนี่ย
อ้าว
อ้าวอาจารย์ดิเรกมาถึงมาทำรองเท้าเขาพังซะแล้ว
พังเลย
อ้าว
สามชาติเซ็งครับงานนี้
เอานะ
อ้าว
ยังไม่พอรื้อออกมาให้กระจายครับ
ทำไมไส้ไหลวะ
อ้าว
เอาไว้ไม่ได้แล้ว
อ้าว
แล้วถ้าไม่มีรองเท้าจะเต้นกันยังไงอะถ้าดนตรีมาเนี่ย
คุณโหน่งนั้นรู้จักพี่ตู้น้อยไป
เต้นได้ไหมเต้นไม่ได้แล้วตัวปลอม
เต้นไม่ได้แล้วล่ะ
รองเท้าไม่
ทำไมจะไม่ได้วะ
ก็รองเท้าไม่มีเต้นได้ยังไงอ่ะ
รองเท้าไม่มีไม่เป็นไรครับขอแค่ดนตรีมาครับ นี่ดูสเต็ปครับโอ้โหฉายานักเต้นไร้กระดูกไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ นี่ลีลาก็ยังพริ้วจริงๆครับอือหือ โอ้ดูลูกจบของแกครับนี่เขามีแต่มามุกแป๊กครับนี่เจอตู้มุกแอกเข้าไปครับเอียงไปเลย
ผมว่า
ตัวปลอมไหมล่ะ
ผม ผมว่าเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบ้าหนักกว่านี้อีก
เดี๋ยวบอกสบายก่อนนะครับเอาปล่อยไว้ด้วยครับ แม่แต่ปล่อยไปมากๆเลยเดี๋ยวภาพความจริงจะปรากฏนะ